เรากำลังทำการแข่งขันกันเองรถจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด คันนะครับ แต่งหล่อเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคนขับยังติดต่อไม่ได้เลยค่ะ เราได้อยู่ที่เอาง่ายๆคือติดติดแปดเซียนนะครับผมคือ
You make me feel so.
โอเคทุกๆคนเราก็มาถึงเวลาของเจ้าหลักเดิม open แล้วครับเราเอาหลักเดิม open สี่วาล์วเราเราทำการแข่งขันกันเองรถจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด คันนะครับ อันนี้เราก็ทำการชั่งน้ำหนัก ที่เรียบร้อยเติมน้ำมันที่เรียบร้อย รอรอทุกคนอยู่ โอเค ไหวไหมเราวันนี้
ไหวครับดิ ถ้าน้ำมันหนาเดี๋ยวผมเกลี่ยให้
ฮะ ใช่เหรอ
แต่ถ้าแต่ถ้ามีใจก็เดี๋ยวผมเกลี่ยให้เหมือนกัน
เฮ้ยทุกคนว่าเราจะไหวไหม ต้องไหวดิ
ต้องไหวอ่ะมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
วันนี้ เออเราอดหลับอดนอนมาประมาณสี่ห้าคืนสำหรับหลักเดิมนี้เลยนะ เพราะว่าเมื่อเช้าก็ยังยังลื้อกันอยู่ แต่ก็เต็มที่เดี๋ยวเรามาคอยดูว่าหลักเดิมเราจะวิ่งเวลาเท่าไหร่ แต่ที่
ครับ
คิดคิดไว้แล้วเราต้องมีเลขสิบให้ได้
เอฟ ซีผมแดนเหมือนกันครับ ส้มตำผมแดนอร่อยมากครับ
ถ้าไม่มีเลขสิบนี่มันจะ
อืม
อยู่ยากมากเลยบอกตรงนะ
บิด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 นิดนึง
เออ มันจะแบบ
มีแต่แบบหัว
เออ เดี๋ยวมันมาดูนี้ก่อนเลขอะไรอ่ะหกหก
ใช่
อะไรคันอ่ะ
เจ็ด
เจ็ดเฮ้ย เอาวะ อีกคันหนึ่งสิบศูนย์อีกคันหนึ่งสิบเจ็ดเฮ้ยสิบสิบหกคันหนึ่งสิบเจ็ด
พี่พูดเหมือนมันง่ายเลย
เออร้อยสี่สิบโลเออนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่งหล่อเรียบร้อยละ
เขาบอกว่า
แต่ว่าคนขับยังติดต่อไม่ได้เลยค่ะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราดูบรรยากาศการแข่งกันต่อไปเดี๋ยวถ่ายให้ชม โอเค ไป
คุณรถเพชรพงศ์ครับน้องเฮงซูครับ
มาครับทุกคน ใกล้จะได้เวลาแล้วครับตลอ open หลักเดิม สจนัมเบอร์วันนะครับ
ลำดับต่อไปครับคุณยูแปดริ้วครับ
คัน ความเซ็ง
ธรรมชาติฟาร์มครับ
นี่ครับทุกคนนะ
แจก
สามคัน
แจกด้วย
โอ้
ลำดับต่อไปครับคุณกรแปดริ้ว เค พี อาร์ครับ
เฮงสุพรรณนะครับ
รักกันจุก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 ขึ้นมอบรางวัลด้านนี้ครับ ลำดับต่อไปครับคุณวิทย์ผู้บริหารจากสปีดแวร์ครับ นี่รับเป็นของมือเลย คุณณัฐพงษ์ยิ้มวิไลครับ
สาม
ผู้บริหารจาก บี พี ดี ครับ
ห้า หกเจ็ด
และสุดท้ายครับคุณเจริญฉิมสุขครับหัวหน้างานกิจกรรมการตลาดจากไออาร์
เก้า เรามีทั้งหมดเก้าคันแล้วนะครับทุกคนนะ
พีอาร์ครับ
เลย
อ่ะพิตตี้ครับ
แบงค์คุณห่อเข้ามาแล้วครับ
นะครับ กลับสู่การแข่งขันใน ระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร และครับสกปูซิ่ง เอาละครับคันต่อไป
สุดท้าย
สจ อินฟินิตี้แบงค์ครับสจนัมเบอร์วัน
มันน็อกครับ แก้ไขไปแล้วแต่ก็ยังไม่ดีพอสมควร
เอ็กจูเนอร์ครับเอาแล้ว
ก็โอเคครับ
ยังไงผมก็เลือกท่านครับท่านสจแบงค์ครับสจอยุธยาครับเด็กหนุ่มจากที่ราบสูงขอนแก่น ตอนนี้เนี่ยที่บ้านของเขาเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือก็เป็นสองรองใครในประเทศไทยครับ ด้วยความบ้าคลั่งของเขาครับสจแบงค์ แบงค์บุญหอคี ออกตัวแล้วครับแบงค์พรชัยครับในสภาพร่างกายใส่สามหมอบให้ชิดและใส่สี่ทันทีก็ติดค้างแช่ไปแบบนี้สจสิบแน่นอนสจนัมเบอร์วันสิบเอ็ดหนึ่งแปดศูนย์ครับ
เอาวะเอาวะ
โอ้
ได้สับเกียร์เกียร์ห้าแล้วเมื่อกี้ สับไปแล้ว โอเคครับทุกคนก็
ส่วนทางเอทีสปีดที
แข่งจบกันไปที่เรียบร้อยแล้ว
เอสพี ตุ้มทีสปีด
รุ่น open หลักเดิม ผลสรุปแล้วรถมีทั้งหมด สิบสี่ คัน เราได้อยู่ที่เอาง่ายๆคือติดติดแปดเซียนนะครับผมคืออยู่ที่แปด
ออกตัวไปนิ่มครับแต่ว่าท้ายลึกท้ายแรง
คือมันมีปัญหาคือว่ารถ เกียร์ไม่เข้า
เรียกมาแบบนี้
ทั้ง
เรียกมาแบบนี้เก้าหรือไม่เก้าอีกแล้วครับเค
เอารอบ run แรกก่อน run แรกบางแบงค์ขี่คือคลัตช์ล็อก
บี อาร์ เก้าจุดสองสองสองครับเอาละฮะ
เลยแกะคลัตช์ออกมาทำ มามามาล้วงใหม่
เค บีอาร์พิษณุโลกเย็ดเท่
ประกอบเข้าไปปุ๊บเกียร์ไม่เข้า เกียร์ไม่เข้าทั้งสอง run เลย run แรกวิ่งอยู่สิบเอ็ด
ตอบนุ่มมากแต่ท้ายแรงจัด มาไงวะเนี่ย
run แรกวิ่งเท่าไหร่นะมอน
ช่างเต้
สิบเอ็ดห้า
บางแบงค์อ่ะ
เค บีอาร์ ครับหรือว่าเสียเต้
สิบเอ็ดห้าครับ
สิบเอ็ดห้าเออ run ที่สองวิ่งสิบเอ็ดหนึ่ง
พิษณุโลก เมืองสองแคว
แล้วอีกคันหนึ่งวิ่ง
นี่แหละฮะ
เวฟเอ็กวิ่งเท่าไหร่นะ
มันวิ่งสิบเอ็ดสามคัน
พิษณุโลกโอ้โห
สิบเอ็ด
หนึ่ง
ช่างเต้
สามแล้วก็สิบเอ็ดหนึ่ง
เออ
สิบสามสิบเอ็ดหนึ่ง
มาดูทีสปีดจะยอมหรือไม่ครับราชันของสองตุ้มทีสปีด
นั่นแหละทุกคนมันก็เลยกลายเป็นว่า เราอยู่ที่ระดับ
แปดครับ
เอาแล้วไง
แต่ก็ก็ดีใจนะเราวิ่งวิ่งจบแล้ว
ครับ
ไม่พัง
Okay.
นี่ละธีรพล
รถไม่พังแค่เกียร์ไม่เข้าเดียวถ้าเกียร์เข้าแล้วผมบอกเลยว่า ผมว่าต้องมีไงก็มีสิบ
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
เออมีสิบนะ ก็ไงก็ต้องมีสิบแน่นอนถ้าเกียร์เข้าอ่ะแต่แบบก็เอาละตามนั้นแหละก็ เรามีเวลาแค่ ประกอบกันไปแค่แค่สี่วันเองทุกคนเดี๋ยวสนามหน้าหรือว่าเอาปีหน้าดีกว่า เราไงเราก็ต้องตอกสิบให้เห็นแน่ทุกคนสำหรับปีนี้แล้วก็ กลับไป
แก้ไขจุดบกพร่อง
แก้ไขก่อน แล้วมันบกพร่องหลายอย่างอยู่นะ
เยอะเลยพี่
เพราะว่าเรามีเวลาทำแบบ
ทั้งเกียร์ทั้งอะไรเยอะ
ทั้งเกียร์ทั้งคลัตช์
เครื่องยนต์อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะทั้งเลขสิบนี่ไงเราก็มีอยู่แล้ว นะ
แม่
สิบ
ใกล้เคียงพี่
ต้องเอานิ้วแตะอยากเหนียวพอยังฮะอาจารย์ตุ้มครับ
ใช่ไหมพี่เอก
ครับผม
เหนียวพอไหม
ปีหน้าสิบมีแน่นอนใช่ไหมครับ
เหนียวแล้วนะโอเคครับ
สิบจะมีอยู่แล้วแต่จะสิบเท่าไหร่ลุ้นกัน
นิ้วร้อนไม่เป็นไรครับแต่ยางต้องอุณหภูมิถึงครับนี่ฮะอาจารย์ตุ้ม
สิบเท่าไหร่บอส
ตอนนี้เข้าไปสิบหกแล้วอ่ะ
ทุกอย่างต้องชัดเจนครับที
สี่บอกแล้ว
ถ้ามันยังสิบเจ็ดในมอนมึงเอ้ย
สปีด และนี้
ไม่ไหวว่ะ
จะตามพิษณุโลกทันหรือไม่
สี่จุดเลย
ปทุมธานีครับมาดีครับ
เฮ้ยแต่ผมว่าถ้าถ้าเกียร์เข้าไหมเราก็มีสิบนาทีกว่านี้
มาดีครับเอาแล้วแบบนี้บอกไปชิด
เออ นี่ขนาดเกียร์งอกแงกงอกแงก
สองร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
เออ
แต่
ไปแล้วเก้า
เกียร์ไม่
ไม่เป็นไรเราไม่ไม่เอาเป็นข้ออ้างดีกว่าเอาเป็นว่าไม่สมบูรณ์แล้วกัน
จุดหกศูนย์หนึ่งครับ เรียบร้อยครับทีสปีดตาม
อ่ายังไม่สมบูรณ์
อ่า
พิษณุโลกเมือง
นะ
แต่ปีหน้า
สองแควไม่ทันครับโอ้โห
เจอกันแน่
แน่ปีหน้ายังไงก็ต้องลง ครับ ลงแน่ๆแต่
พยายามแล้ว
นะ
สิบเท่าไหร่
นะ
แต่คนนู้นน่ะลงไปแล้วเห็นไหมนะ
เดี๋ยวค่อยดู ร้อย
ออนเมียแล้วด้วย
ดูความเร็วสองร้อยกิโลเมตรครับ
เห็นไหม พอแข่งเสร็จก็ออนเมียโกโก้ดูดิ
มันมันไม่ยิงไม่เลยเหรอวะพี่เอก
ตอนเนี้ยละ
จริงเหรอ
แน่แน่
ทำไม
ขอหวาน
พี่เก้า
ความเร็ว
หน่อยนิดนึง
แล้วนะ
สองร้อยกว่า
ขอหวานหน่อยนิดนึง
วันนี้แหละมึง
วะ
พี่เก้าแล้วนะ
สี่ร้อยสองเมตรหยุดอยู่ที่สองร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ก็คือให้เขาได้อยู่กันบ้าง น่าจะร่วมเวลาสองอาทิตย์ที่แบบว่า
แต่ยังไม่ได้ที่หนึ่งเลยนะฮะ
ไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยนะ
แม่เจ้า
ก็ขนาดที่ผมลงมาก็ห้าวันพี่
อะไรครับเนี่ย
ห้าวันก็เต็ม
ได้นอนวันละแค่คนละ
เต็มคาราเบลเหมือนกัน
หน่อยหน่อยสามสี่ชั่วโมง
รวมๆแล้วยังไม่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไหมห้าวัน
ยังไม่ครบเลย
นี่นะกราฟิกขึ้นมาแล้วครับ
ยังนอนไม่ครบเลยเนี่ยแบบเดี๋ยวคืนนี้ได้นอนครบแล้วแหละดูทรงแล้ว
นี่นะฮะ โอ้โห
ครับ
รอประกาศจากเป็นทางการหนึ่งรอบนะครับ
เอาแล้วเป็นไงบ้างความภูมิใจในการได้ทำรถหลักเดิมในครั้งนี้
ก็ ไม่พังอีกหนึ่งเส้น
เวลาพอมี
ดีใจนะแม่เวลา
เวลาพอมี
นี่มันวิ่งพอๆกับ
พอมี
Super Open ที่สุดของอู่เลยนะ
ว่าโอเคนะพี่แล้วแบบเราเราใช้ระยะเวลาทำมาแค่ไม่ถึงปี
ที่สุดของอู่ไนโต
ได้ถึงขนาดนี้นะ
วิ่งกันเก้าสิบที่หนึ่งที่สอง
ว่า
เราเดี๋ยวเรียกว่าถึงปีอะไรแข่งได้วันที่สิบแปด
เก้าสามนะ แต่อันนี้ที่หนึ่งเก้าจุดสองอ่ะรถไฟฟ้า และช่างร้อยยี่สิบห้าโลนะอย่าลืม
เมื่อวานสองสามทุ่มยังนั่งผ่าเครื่องอยู่เลย
ซูเปอร์วิ่งแค่ร้อยห้าโล
เออ เออดูดิมาบ่ายก็นั่งลื้อคลัตช์กันอยู่
ตีกันเทียบถ้าออกไปยี่สิบโลมันจะเป็นยังไง
ขนาดหน้าแท็กยังลื้อคลัตช์เลยโอ้
ยังลื้อคลัตช์อยู่นะ
นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะ
โหลื้อไม่เลิกเลยเองนี่ติดเชื้อ
ไม่มีความร้อน
คนจีนมาใช่ไหมไอ้มอส
เออ
ลื้อลื้อ
มึงลื้อ
เค อาร์
ลื้อ
อย่างเดียวเลย
ตามไม่ทันนะวิ่งแบบ
อย่างเดียวเลย
แต่คน
นี้นะ
อะคุณลื้อเลยอะ
จีนครับ
เค อาร์ ตามไม่ทันครับ
แต่แบบว่าน้องๆก็ถามมาเยอะนะใน
เก้าจุดสองนะฮะ
inbox อะว่า
เย็ดเอ
เฮ้ยรถเป็นอะไรบ้างทำไมเข้าเกียร์ไม่ได้บ้าง
หมดเวลานะครับ มาแล้วหนึ่งคันครับ
อันนี้เคลียร์เคลียร์คำถามไปแล้วหรือยัง
ยังยังยังไม่ได้เคลียร์
ยังเลยอ่ะตอบไปเลยแต่ว่ายังไงก็ต้องถามจะได้แบบว่าพอเขามาถามเราบอกไปดูช่องช่างวิทย์เลย
ไม่เรายังไม่มีเรายังไม่ได้แก้ไข
ให้มอสเคลียร์ก่อน
เราไม่ได้แบบ test อะไรเลยไงพี่
อืม
ก็รถมันแบบเสร็จมาปุ๊บเราก็ ยกมาเลย
เอาง่ายๆคือ
ก็มาเอาแผ่นคลัตช์ที่บัง
นะครับอีกหนึ่งคันครับหมายเลขห้า
แล้วมาเปลี่ยนตอนเที่ยงเนี่ย
เอาง่ายๆไอ้เครื่องสองตัวเนี้ยเราประกอบไปปุ๊บเราก็ยังไม่เคย
โบธนาครับปาร์คแปดริ้ว
test เลย
เค ดีอาร์
เราขึ้นปั่น dyno อย่างเดียวแล้วเราเลยไม่รู้ว่า
ใช่ครับ
แม่
มันขี่ได้
แต่ละเกียร์
ดู
ไหม
เออมันขี่ได้ไหมเพราะว่าเราพื้น
แส้ซะด้วยฮะแส้ยี่ห้อเค
dyno เราก็ปั่นแค่เกียร์เดียว
ดีอาร์ ครับโอ้โห
มันก็เลยไม่รู้ว่าพอลงพื้นมันจะเป็นยังไง
ชื่อปาร์คแปดริ้วแส้ เคดีอาร์
ขนาดขนาดอยู่บน dyno มันยังมีปัญหา
ไม่ธรรมดาแน่นอนนะ
เกียร์เกียร์หลุดอ่ะ
พี่แบงค์กูนั่งอยู่งี้เลยพี่แบงค์
ไดโน่เกียร์หลุด
เข้าตูดพอดี พี่แบงค์นั่งกับหัวเลยเห็นพี่มอสกับพี่วิทย์ลื้อเครื่องอยู่ลื้อคลัตช์ไม่เลิกอยู่
ก็ ก็บางแบงค์ออกตัวไปใช่ไหมออกเกียร์หนึ่งพลาดแล้วรถมันบึ้มไปเลย
น่าจะกลับใส่ปีเก้อะ
ผมเกาหัวเอาแล้วไม่เอาแล้วเรียบร้อยแล้ว
พูดถึง
ยังรอดมาได้นะ
ก็ยังรอดมาได้
บางแบงค์ยังมากดจับเข้าอยู่ที่แปดลำดับแปดของ
ครับ
สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดหนึ่ง
ประเทศไทย สิบเอ็ดหนึ่ง แม่งโคตรฟุก
ก็ใส่เกียร์ไฟแลบเลย
ยอด
เตะนี่ไฟออกท่อเลยฮะ
ป๊อดไฟแลบเลย
ไม่ใช่อะไรบางแบงค์ตัวหนัก
ครับ น้ำหนักแม่งถ่วงนะพี่รถอะ
ไปครับไป
เออของของบางแบงค์ไม่ได้ถ่วงเลย
ไม่ได้ร่วงเลยเหรอ
พอดีเป๊ะเลย
ครับ
ได้เอาออกด้วยโอเคน้องทุกคนสำหรับทริปนี้ก็
ปาแปดริ้ว เค ดีอาร์
ประมาณนี้ครับ
สองร้อยหนึ่งยี่สิบห้าจุดเก้าครับแล้วก็เก้าจุดสองสองเจ็ดครับโอ้โหแม่เจ้า
ถ้า ปีหน้าเราค่อยว่ากันใหม่ ในถ้าเราเอาเป็นหลักเดิมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกับวิทย์รามอินทราสามร้อยหกสิบองศา
เย็ดเท่อะไรครับเนี่ย ปาแปดริ้วเค
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปเจอกันใหม่ทริปหน้าไป
ดีอาร์ครับเก้าจุดสองสองเจ็ดครับ โอ้โหและของเต้ฮีโร่ เค ดี อาร์